มาฉีดแล้วค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับแม่อ้อมแฟมิลี่คือเก่าเนาะจ้ะมื้อนี้อ้อมสิรับบทเป็นแม่ค้ากับแก๊บเนาะจ้ะสิไปส่งอาหารผู้กักตัวความเสี่ยงสูงจากโควิดเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิได้แจ่วบองกับตำบักหุ่งเนาะค่ะไปค่ะไปแพ็คของไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่คือแจ่วบองที่ตำไว้ยังบ่แพ็คเนาะจ้ะพี่น้อง
แรงว่างไปอ่ะ โอ้แซ่บดี แก้ว กินข้าวนะคะ เอาก๋วยเตี๋ยว
ไปจ้า หลังที่หนึ่งค่ะ ไม่ค่ะ เหลือสองถุงสุดท้ายนะจ๊ะ นาลอย เอากับข้าวมาส่งค่ะ